สวัสดีครับ ผมโน่นุชิตจาก KinKaew เก้า Shop วันนี้จะนำ Smartwatch Hw สามสิบเจ็ด และ Hw ห้าสิบเจ็ด Smartwatch นำมาเปรียบเทียบให้เพื่อนได้ดูกัน จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับ วันนี้เรานำ Hw สามสิบเจ็ด และ Hw ห้าสิบเจ็ด Pro Smartwatch ที่เพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้ครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันหลักๆของเจ้า Hw ห้าสิบเจ็ด นะครับ Hw ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยวันนี้ผมเอาสีแดงมามาโชว์ให้ดูนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันสิ่งแรกเลยก็คือกล่องนะครับ กล่อง สามสิบเจ็ด ก็เป็นสีขาวนะครับ กล่อง ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ตัวกล่องเนี่ยของ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะดูพรีเมียมกว่านะครับ เพื่อนๆจะดูว่ากล่องของ Hw ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะดูสวยนะครับ แล้วก็ Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ ซึ่งสีขาวเนี่ยก็สวยดีนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกันเนี่ยความหรูหราของกล่องนะครับ ก็คือเจ้าตัว ห้าสิบเจ็ด เนี่ยแน่นอนละกล่องเนี่ยดูดีกว่า แล้วก็กล่องของตัว สามสิบเจ็ด เนี่ยจะหนากว่านะครับ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะบางกว่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นการลดต้นทุนนะครับของเจ้ากล่องนะครับให้บางลงนะครับ ส่วนตัว แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ห้าสิบเจ็ด เนี่ย Hw ห้าสิบเจ็ด นะครับ จะเป็นที่ชาร์จแบบ wireless นะครับ ที่ชาร์จแบบ wireless ยังไงนะครับ ก็คือไม่มีขั้วนะครับ ส่วน Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นขั้วนะครับ นี่จะเป็นขั้วเป็นเกลียวๆแบบนี้นะครับ แปะด้านหลังนาฬิกาเหมือนกันนะครับ เจ้าตัว Hw ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะแปะแล้วก็ ชาร์จได้เลยนะครับเขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดูดเบาๆนะครับ จะแปะแล้วก็ชาร์จแบบนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เวลาชาร์จก็จะมีสัญลักษณ์ชาร์จขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีขั้วนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าไม่มีขั้วนะครับแน่ประมาณนี้นะครับ ส่วน Hw สามสิบเจ็ด นะครับ ด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามีขั้วนะครับ นี่นี่ตรงนี้นะครับ จะมีขั้วสองขั้วนะครับ แม่เหล็กดูดเหมือนกันนะครับ ดูดเข้าไปแบบนี้นะครับ ติดเข้าไปก็จะชาร์จนะครับอ่า ส่วนตัวนะครับ ความชาร์จการชาร์จเนี่ยผมมองว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยชาร์จการชาร์จเนี่ยไม่ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ถึงจะเป็น wireless charge แล้วก็ชาร์จแบบมีขั้วเนี่ยก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้นะครับตัวที่เป็น Hw ห้าสิบเจ็ด เนี่ยตัวชาร์จแน่แหละเขาก็ต้องสวยกว่านะครับอ่าสวยกว่าดูดีกว่าดูมีราคาแล้วก็เหมือน Apple Watch มากกว่านะครับ ตัว Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นตัวชาร์จแบบปกติแบบนี้นะครับนี่แต่ถามว่าใช้ลำบากไหมไม่ลำบากนะครับเนี่ยครับเขาก็ดูดเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าถ้าไม่ตรงขั้วเขาก็จะไม่ดูดนะครับเนี่ยถ้าถ้าผิดขั้วเนี่ยเขาก็จะไม่ดูดนะครับ ต้องตรงขั้วเขาถึงจะดูด นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าการชาร์จเนี่ยไม่แตกต่างกันมากขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ในส่วนตัวก็คือความสวยงาม Hw ห้าสิบเจ็ด แน่นอนละครับ สวยงามกว่าเพราะเป็นชาร์จ wireless นะครับ เพราะชาร์จ wireless เนี่ยเวลาที่เราไปวางไว้แล้วก็ชาร์จเนี่ยก็จะดูดีนะครับ แต่แต่ถามว่ามันแบบต่างกันมากไหมต่างกันไม่มากนะครับ ส่วนที่ต่างส่วนที่แตกต่างกันก็คือเวลาชาร์จเนี่ยเจ้าตัว Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยถ้าที่เป็นขั้วนะครับที่ขั้วแบบนี้นะครับเขาก็จะชาร์จเร็วกว่า เพราะว่าอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งตรงเลยนะครับ เข้าไปที่ วงจรชาร์จของเจ้าตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ ส่วนเจ้าตัว wireless เนี่ยนะครับ เจ้าตัว wireless เนี่ยเขาก็จะวิ่งเข้าไปนะครับส่งผ่านเป็น เป็นคลื่นนะครับ เป็นลักษณะเป็นคลื่นนะครับ ให้มีการสั่นนะครับที่อิเล็กตรอนอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำให้เกิดความร้อนนะครับ เวลาชาร์จเนี่ยเจ้าตัว Hw ห้าสิบเจ็ด Pro เนี่ยจะร้อนกว่านะครับ จะร้อนกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะอุ่นๆเลยนะครับ เวลาชาร์จก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวตัว Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยเวลาชาร์จก็จะไม่ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนไม่อุ่นอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เราใช้ชาร์จด้วยแล้วก็อะแดปเตอร์ด้วยนะครับ ยิ่งใช้อะแดปเตอร์ที่มีความก็เรียกว่าไฟแรงมากเท่าไหร่เนี่ยความร้อนก็จะสูงขึ้นมากเท่านั้น แล้วก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมเร็วขึ้นมากเท่านั้นนะครับอ่ะเรามาดูตัวเรือนกันดีกว่านะครับ โดยภายนอกเนี่ยตัวเรือนทั้งสองรุ่นเนี่ยผมพูดตรงนี้เลยครับ ภายนอกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ สายซิลิโคนเหมือนกันนะครับ วัสดุเนี่ยแบบใกล้เคียงกันมากครับ วัสดุสวยเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ รูลำโพงเนี่ยเหมือนกันนะครับเนี่ยรูลำโพงตรงนี้นะครับ รูลำโพง อ่าเหมือนกันนะครับ เป็นรูเดี่ยวเหมือนกันนะครับ ด้านซ้ายเป็นแบบนี้นะครับ ด้านขวาเป็นยังไงนะครับ ที่มีเม็ดมะยมก็ตำแหน่งเดียวกันนะครับนี่เม็ดมะยมตำแหน่งเดียวกัน รูไมค์อะไรต่างๆเดียวกัน ปุ่ม power ปุ่มเม็ดมะยมเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือดีไซน์เนี่ยมาเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยด้านข้างเพื่อนๆดูนะครับ นี่ ด้านข้างก็จะเหมือนกันนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับอาจจะพูดอีกครั้งนะครับ เจ้า สามสิบเจ็ด เนี่ยสีแดงนะครับ ส่วน Hw ห้าสิบเจ็ด Pro เนี่ยสีชมพูนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะครับ สีก็จะเป็นสีเป็นสีมุกนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเป็นสีด้านๆนะครับ เป็นสีออกประกายมุกๆนะครับ เพื่อนๆดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ดูในวิดีโอเนี่ย แต่ว่าของจริงเนี่ยสีเป็นมุกนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ภายนอกสายวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ตรงขั้วชาร์จที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ แตกต่างกันที่ขั้วชาร์จนะครับ ก็คือ Hw ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะเพิ่มวงจรชาร์จที่เป็นวงจรชาร์จไร้สายเข้ามานะครับ ส่วนตัว Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นชาร์จแบบมีขั้วอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เซนซงเซนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยจุดเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่สังเกตว่าตัว ห้าสิบเจ็ด นะครับ เซนเซอร์ตรงเนี้ย นะครับ ตรงกลางเนี่ยครับ ตัวรับตัวที่เป็นเลเซอร์เนี่ยครับ รับแสงจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจะเป็นจุดกลมๆกลมๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลอง อ่า ลองวัดดูนะครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับเนี่ยเขาก็จะมีกระพริบกระพริบแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับด้านหลังจะต่างกันประมาณนี้นะครับเหมือน Hw ห้าสิบเจ็ด เนี่ยจะดูพรีเมียมขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับตรงเลเซอร์สีเขียวๆเนี่ยไม่มีออกมาแล้วนะครับจะเป็นจะเป็นจุดตรงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าการทำงานเขาเป็นในลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับส่วนที่สองก็คือหน้าปัดนะครับหน้าปัดหน้าจอเนี่ยเท่ากันเลยนะครับก็คือขนาด สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับและก็เขาเรียกว่าหน้าจอเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วเท่ากันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ก่อนสามารถเปิดหน้าจอติดค้างได้นะครับทั้งสองรุ่นนะครับนี่ แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะครับนี่หมุนเม็ดมะยมนะครับเลื่อนได้แบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็หมุนได้นะครับหมุนแล้วก็เลื่อนได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะธีมเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับนี่ แตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวใช้อันนี้เป็นมาตรฐานนะครับ อ่าให้เพื่อนสังเกตว่าจอเนี่ยคุณภาพจอเนี่ยเป็น ไอ พี เอส เหมือนกันนะครับสีสันเนี่ยเหมือนกันนะครับแสดงสีดำได้ดีเหมือนกันนะครับมองด้านข้างเนี่ยสีก็ไม่เพี้ยนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ น่าจะเป็นแผงจอเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับความชัดความสว่างเนี่ยก็สูสีกันนะครับจอก็ไม่ได้ชัดไม่ได้สว่างไปมากกว่ากันนะครับกดปุ่มเม็ดมะยมหนึ่งครั้งนะครับเข้าเมนูลัดเหมือนกันได้นะครับ อ่าเนี่ยกดเข้าเม็ดมะยมอ่ากดหนึ่งครั้งเข้าเม็ดมะยมเมนูลัดเหมือนกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทัชให้ดูนะครับทัชให้ดูทีละเครื่องนะครับ เจ้าตัวเนี่ยตัวนี้ห้าเจ็ดนะครับทัชให้ดู อ่าสังเกตเพื่อนๆดูนะครับ การทัชเนี่ยก็ลื่นไหลนะครับแล้วก็ตัว frame rate จอเนี่ย smooth มากเลยนะครับน่าจะประมาณหกสิบเฟรมนะครับ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับการทงการทัชอะไรเนี่ย นะครับลื่นเหมือนกันนะครับติดมือเหมือนกันนะครับอ่า แล้วก็กด สองครั้งเป็นเมนูลัดเหมือนกันนะครับกด double click ตรงนี้นะสองครั้งเป็นเมนูลัดเมนูแบบเดียวกันนะครับหมุนได้เลื่อนได้เหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับจับมือเดียวนะครับ อ่าจะมีอีกแบบหนึ่งด้วย อ่าแบบนี้นะครับอ่าสามเจ็ดเมนูสามเจ็ด กดไม่ค่อยโดนครับเมนูเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเมนูเหมือนกันนะครับแล้วก็ พวกแอปพลิเคชันหรือว่าไอคอนต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันนะครับนี่ นี่นะครับ ไอคอนเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับในในเมนูต่างๆเนี่ยไอคอนเหมือนกันเลยนะครับในตั้งคงตั้งค่าอะไรเนี่ยเมนูก็เหมือนกันนะครับในฟังก์ชันอะไรต่างๆก็เหมือนกันพูดง่ายๆเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันนะครับนี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับเนี่ยฟอนต์อะไรต่างๆเนี่ยสังเกตว่าเท่ากันเหมือนกันเลยนะครับมีภาษาไทยให้ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ดูนะครับ ในภาษาไทยตั้งตรงนี้นะครับ language แล้วก็เข้าไปเลือกภาษาไทยนะครับ เขาจะเขียนว่าไทยเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะฟอนต์เนี่ยเหมือนกันนะครับ ฟอนต์ภาษาไทยก็มีเหมือนกันนะครับอ่ามาดูหน้าปัดที่เลื่อนจากบนลงล่างเหมือนกันไหมนะครับ หน้าปัดจากบนลงล่าง อ่ะเหมือนกันเลยนะครับ อ่าเลื่อนจากซ้ายไปขวาก็จะมีเหมือนกันนะครับ อ่าเพื่อนๆสังเกตไหมครับ ตัวเจ้าตัว ห้าสิบเจ็ด Pro เนี่ยจะมี เอ็น เอฟ ซี นะครับที่เป็น อ่า เจ้าตัว ห้าสิบเจ็ด Pro เนี่ยจะมี เอ็น เอฟ ซี นะครับที่เป็นรูปการ์ดอย่างนี้นะครับ ในฟังก์ชันเขาบอกว่านะครับมี เอ็น เอฟ ซี นะครับตัวนี้นะครับมี เอ็น เอฟ ซี ตัวนี้นะครับ อ่าที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าใช้ตัวเจ้าตัว Smartwatch เนี่ยเป็นคีย์การ์ดแทนได้นะครับ ทั้งนี้เราต้องไป add ที่ตัวตัวเขาเรียกว่าตัวเซิร์ฟเวอร์หรือตัวแม่คีย์การ์ดเนี่ยด้วยนะครับ ซึ่งสามารถอย่างเช่น เวลาที่เราเข้าบ้านเข้าอะไรเข้าสำนักงานอะไรครับ เราก็เอาตัวเนี้ยไป add ได้นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีหมายเลขให้กรอกอะไรต่างๆนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ ตัวเนี้ย ผมไม่ได้ทดสอบนะครับ เพราะว่า เจ้าตัว ที่บ้านผมเนี่ยไม่ได้มีระบบนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้ทดสอบให้นะครับ เป็น เอ็น เอฟ ซี card ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถามว่ามีให้ไหมมีให้นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ทดสอบตรงนี้เนาะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ เลื่อนหน้าจอจากบนลงล่างก็เหมือนกัน เลื่อนจากซ้ายไปขวามีเมนูลัดเหมือนกันนะครับ เลื่อนจาก จากขวามาซ้ายนะครับ ก็มีเหมือนกันนะการเต้นของใจ Data นะครับ สภาพอากาศอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็บวกบวกเพิ่มได้เนี่ย ก็บวกได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ เออ สวยงามเหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ สรุปให้เพื่อนๆฟังอันนี้นะครับ เจ้าตัว Hw ห้าสิบเจ็ด Pro แล้วก็ Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยหนึ่งก็คือแตกต่างกันที่ตัว Wireless Charge นะครับ ตัว Wireless Charge แล้วก็ตัวชาร์จที่เป็นแบบมีขั้วนะครับ จุดที่สองก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ ที่ตัวเซ็นเซอร์เนี่ย นะครับ ผมไม่รู้ว่าทำงานต่างกันแบบไหนบ้างนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวรูปเซ็นเซอร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอ่า ส่วนภายนอกอะไรต่างๆเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลยนะครับ และตัว ห้าสิบเจ็ด Pro เนี่ยจะเพิ่มตัว เอ็น เอฟ ซี card เข้ามานะครับ ที่ตัว Hw สามสิบเจ็ด ไม่มีนะครับ แต่ในจุดตรงนี้เนี่ยมันก็จะหาใช้ได้ยากนะครับ พูดถึงในตอนนี้นะครับ ส่วนใครที่มีแบบว่าเขาเรียกว่าอุปกรณ์คีย์การ์ดที่อยู่ในบ้านสามารถ add คีย์การ์ดเข้าออกได้อย่างเงี้ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่มีนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่ได้ใช้งานตรงนี้นะครับ อ่าบอดง body อะไรต่างๆเหมือนกันเลยนะครับ อลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เจ้าตัว Smartwatch Hw ห้าสิบเจ็ด และ Hw สามสิบเจ็ด เนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้งานได้พอๆกันนะครับ อายุการใช้งานประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ แล้วก็standby ประมาณ สิบ วัน ทั้งนี้ถ้าหากเพื่อนๆใช้น้อยก็จะใช้ได้นานขึ้นอีกนะครับ หากใครใช้หน้าจอเยอะแน่นอนล่ะนะครับ ก็เหมือนมือถือทั่วไปนะครับ หากยิ่งใช้หน้าจอเยอะ เจ้าตัว Smartwatch เนี่ยก็จะแบตเตอรี่ลดลงเร็วเท่านั้นนะครับ Hw สามสิบเจ็ด และ Hw ห้าสิบเจ็ด Smartwatch เนี่ยเราควรเลือกอันไหนนะครับ ทั้งนี้นะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะครับ หากใครที่ไม่ได้ใช้ที่เป็น เอ็น เอฟ ซี card อะไรต่างๆเนี่ยเลือก Hw สามสิบเจ็ด ก็ได้นะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนที่แตกต่างกันหลักๆที่ผมสังเกตได้และมองเห็นได้เนี่ยก็คือตัว Wireless Charge แค่นั้นเองนะครับ ส่วนความสวยงามเนี่ยคือมันสวยงามทั้งคู่อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆเลือกรุ่นไหนก็ไม่ผิดหวังนะครับ แต่หากใครต้องการความพรีเมียมเนี่ยนั่นแหละ Hw ห้าสิบเจ็ด ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของวิดีโอเปรียบเทียบ Hw ห้าสิบเจ็ด และ Hw สามสิบเจ็ด Pro Smartwatch อ่า Hw ห้าสิบเจ็ด Pro Smartwatch และ Hw สามสิบเจ็ด Pro Smartwatch ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ให้เราหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจหากเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้จะพิมพ์อะไรในคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์ถูกใจหรือกดไลค์ไว้ได้นะครับ ในลิงก์วิดีโอข้างล่างก็จะมี Link LINE แอดนะครับ Facebook Fanpage นะครับ Shopee นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี Lazada ด้วยนะครับ หากใครสนใจเข้าไปสั่งซื้อ Smartwatch นะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้าไปเลือก แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆลองไปสอบถามแอดมินได้เลยครับ วันนี้ผมนุนิชิตก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หวังว่าเพื่อนๆจะเลือกสมาร์ทวอทช์ที่ถูกใจของตัวเองได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ